ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina อีกเหมือนเดิม คลิปนี้เรามาถึงกันแล้วนะคะ สำหรับพัทยา พัทยา แพรวามาถึงตอนนี้เป็นเวลาบ่ายจะ 4 โมงละ อีก 9 นาทีเนาะ แพรวามาพักอยู่ที่โรงแรมชลจันทร์พัทยารีสอร์ท ซึ่งอยู่ตรงนาเกลือเนาะ นั่นแหละทุกคน โรงแรมใหญ่มาก เดี๋ยวขอไปให้ดูวิวก่อน ก่อนที่จะมาดูห้องกันแล้วกัน ไป อันนี้ดูวิวนี่เป็นทะเลนะทุกคน ทะเล อันนี้เป็นวิวสระว่ายน้ำ นู่นตรงนี้ ซึ่งหน้าต่างเปิดไม่ได้นะ นี่จ้ะ นี่ ทะเลตก ฝนตกใหม่ๆ ถ้าอยู่ชั้น 3 เนาะ ใครเคยมาโรงแรมนี่ก็จะรู้ว่าโรงแรมใหญ่มาก ชลจันทร์พัทยาบีช ซึ่งอยู่ติดทะเลเลยจ้ะ มา คราวนี้เราจะพาดูห้อง รีวิว ราคงราคานู่นนี่นั่น ก็จะรู้ในคลิปนี้ สำหรับคนที่อยากมาเนาะ สำหรับคนที่ชอบแบบฟีลแบบมาแบบสงบสงบ ไม่อยากอยู่ในเมืองวุ่นวาย แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลเมืองมากนะ มันก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกนู่นนี่นั่นเยอะแยะมาก ซึ่งใกล้ๆ แต่ว่าสิ่งที่แพรต้องการโจทย์กันในการจองโรงแรมนี่คือแพรอยากได้ติดทะเล เพราะว่าแพรว่าจะไปนั่งเล่นทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไม่ต้องขับรถไกล เพราะว่าทะเลพัทยาน่ะมันวุ่นวายเกินไปสำหรับแพร นั่นแหละ ไปดูห้องกันจ้ะ ก็คือเปิดประตูเข้ามาใช่ไหม ก็จะมีนู่นเสียบไฟฟ้านู่นนี่นั่น อันนี้ ตรงนี้ก็จะมีชุดกาแฟเล็กๆน้อยๆ ชุดกาแฟเล็กๆน้อยๆ อันนี้เป็นห้องน้ำ แต่ว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำนะ ประตูนี่เป็นห้องน้ำนะ มีคนอยู่ในห้องน้ำจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยนี่ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ใครอยู่ในห้องน้ำก็คนใช้ไงคะ ตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นโซนเตียงนอน แล้วก็จะมีที่นั่งเล็กๆ ตรงโน้นเนาะ นี่จ้ะ ตรงนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนแบบแต่งตัวนู่นนี่นั่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างงี้ ซึ่งสำหรับแพรแบบว่า เพราะว่าโรงแรมแต่งสไตล์นี่ก็โอเคอยู่ สวยอยู่จ้ะ ได้อยู่โซนแบบว่าเขียวขาวอะไรเงี้ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เนาะ โรงแรมนี่แค่ว่าน่าจะเก่าพอสมควร นี่ให้ดูห้องเนาะ มีทีวีให้มีโทรศัพท์นู่นนี่นั่น ที่สำคัญเราได้วิวสวย นี่เราได้วิวทั้งสระทั้งวิวสระแล้วก็ วิว ทะเลจ้ะทะเลก็มองไม่ถ้าแบบว่าจะเอาทะเลมากกว่านี้เราน่าจะต้องขึ้นไปอยู่สูงๆซึ่งมีคนบางคนเขาไม่ไอ้นี่ เขาไม่อยากไปอยู่วิวสูงๆเขากลัวความสูง นั่นแหละจ้ะเดี๋ยวว่าจะเข้าพาเขาไปดูในห้องน้ำตรึนตรึนตรึน ไปจ้ะเสร็จแล้วเราก็จะไปดูห้องน้ำกันนะจ๊ะ เราจะพาไปดูห้องน้ำ ซึ่ง เดี๋ยวมันก็จะแบบประตูเลื่อนเป็นประตูไม้แล้วปิดก็จะเป็นกระจกนะจ๊ะ เห็นกันแล้ว คือเข้ามาก็จะเป็นอ่างเนาะ แต่ว่าไม่ชอบสีของน้ำอย่างนึง แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นสไตล์ของเขาก็จะนู่นผ้าเช็ดตัวนู่นนี่นั่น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  แล้วก็มาเจอฉันอีกแล้วตรงนี้ โอ้ นี่ ตรึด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 แล้วก็มีนี่นี่นี่แบบนี้แหละจ้ะ จะ feel นี้นะคะหนึ่ง เป็นอย่างนี้ มาสรุปกัน ว่าห้องนี้เราจ่ายไปเท่าไหร่ จ้ะเราจะออกไปข้างนอกกันเดี๋ยวเราจะให้ดูบริเวณโถงนะเสร็จแล้วเราก็จะคุยราคาเรื่องราคากันไปเลย นู่นนี่ ไป
ล็อกแล้ว
ล็อกแล้วค่ะ ดึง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 เราลงตรงนี้ได้ไหมเราก็เดินลัดสระไปดิดีไหม หรือว่าเราจะไปกลับที่เดิม ทางนี้แหละ เอาลงไปตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูสระทุกคนซึ่งโรงแรมแบบ มันจะเป็นธีมเขาอะเขียวอะไรเงี้ยนะ ซึ่งก็โอเคอยู่ แต่โรงแรมใหญ่มากห้องพักน่าจะเยอะมากเลยแหละ ซึบเดี๋ยวให้ลงบันไดเสร็จก่อนแล้วก็บอก นี่ เราก็จะออกไปทางสระปึ๊บ นี่สระว่ายน้ำจ้ะ
ชั้น 11
โรงแรมสูงมาก นี่ พ่อไปเดินไปทะเลก่อนไหม ติดทะเลเดี๋ยวให้หมุนกล้อง ซึ่ง สวย นี่เนาะโรงแรม ใหญ่มาก นอนไป สวนสวย ใช้ได้ ถ้ามาอยู่โรงแรมใหญ่ๆน่ะส่วนมากจะไม่ค่อยผิดหวังจ้ะ นี่เราเดินออกมาแล้วเราก็จะเจอ ตรงนี้นะ นี่ ก็จะมีที่นั่งอยู่ถ้าเรามีที่นั่งอยู่แต่เราลงไปเดินไม่ได้เหรอ อ๋อต้องไปทางนู้น แต่ว่ามันจะเป็นหิน มาจ้ะ จะมาสรุปราคาให้ฟัง สำหรับโรงแรมนี้ เพราะว่าจองผ่าน booking.com นะ เพราะว่ามันโอ้โหตอนแพรดูโรงแรมอยู่มาหลายวันอยู่จ้ะ นี่ โรงแรมแบบ โอเคอะสำหรับเนี่ย แพรชอบอยู่โรงแรมใหญ่ๆเพราะว่าอะไรเขาจะ service ดีมากแล้วก็เขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไร บริการเขาโอเคอะไรเงี้ยแล้วก็จะไม่ค่อยผิดหวังเรื่องความสะอาดหรอกจ้ะ ก็เลย จองเลือกโรงแรมนี่เนาะนี่ พอจองผ่าน booking.com ราคาอยู่จาก 6,000 กว่าเนาะพอได้ 2,222 บาทจ้ะ
เป็นถนนสาธารณะดีกว่า
ใช่ไหม อ๋อตรงนี้จะมีชายหาดหน่อยหนึ่งเล่นน้ำไม่ได้นี่พ่อแต่ตรงนู้นเล่นได้ เราก็จะเดินไปเหรอแล้วก็ รถอยู่ที่ไหน
ก็จะพูด
รถอยู่นั่นก็เข้าตรงนี้ไหม เหรอ ได้ตรงนั้นก็ของเขาหรือเปล่า ได้ไหม ไม่ได้ นี่ลองขึ้นตรงนี้
ชายหาดอยู่โน่น
จาก 6,000 กว่าเนาะนั่นแหละไปจอง booking.com ใครอยากลองมาก็ลองไปหาดู 6,000 กว่าเหลือ 2,000 2,200 ซึ่งเป็นราคาที่ โอเคมากเลยอะทุกคน
2 คืนเนี่ย
นี่ แล้วก็จะบอกว่าอะไร แล้วมันก็แบบไม่วุ่นวายด้วย มันมีความเป็นส่วนตัวสูงมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเขาเหมือนกัน ชลจันทร์เนาะ ชลจันทร์ เราก็จะพักอยู่ที่นี่กัน2 คืนนะ
เกียร์ชิวๆตรงไหน
ฮะ
เกียร์ชิวๆตรงไหน
ได้ไหม
ตรงไหน
ตรงนี้ก็มีที่นั่งไม่ใช่เหรอ
ขากลับมาเราไม่มีที่นั้นเลย
ฮะ
ที่
อันนี้เป็นร้านอาหารเขา เขาเดินไปรถเนาะ เพราะว่า
คือบาร์แอนด์รีสอร์ท
เราจะไประยองกันต่อจ้ะทุกคน นี่ก็จะให้ดู
เดียว
เพราะว่าใครเข้ามาก็น่าจะเห็นเลยแหละ และนี่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งร้านอาหาร ก็คือเข้ามาในซอยแบบนี้ หนึ่ง Bar and Restaurant เป็น beach bar นะ นี่แหละทุกคนถ้าว่ามันสมราคาอยู่ ได้อยู่ห้องโอเค บริการดีจ้ะ ซึ่ง ผ่าน ให้3ผ่าน แต่ว่าแพรจองไอ้2,200ไงแพรจองไม่รวมอาหารเช้าถ้ารวมอาหารเช้ามันจะเป็น 2,600ไม่
1,300
มันราคามันถ้ามันซื้อแยกกันมันจะแพงอยู่แล้ว2,600จากประมาณ2,600 1,200 2,700เนี่ยแหละถ้าไม่รวม อาหารเช้ามันได้2,200เหตุผลที่เราไม่กินอาหารเช้าก็คือเราจะไปกิน อะไรนะ ครัว หลังบ้าน ไทย เรามีร้านอาหารที่เราคิดว่าเราจะไปกินอยู่แล้วไงเราก็เลยจะไม่ เราก็จองแบบไม่เอาห้องพักจ้ะ ออกได้ไหมนะคุณ
พอทำไม
นั่นแหละ
มันคือราคาไหมปะ
มันกลัวที่จอดรถมันหายหรือเปล่า นั่นแหละนั่นแหละ
เออ เอาไปก็ได้จอด
แค่นั้น กลัวหายไง กูไม่ได้ออกมึงจะได้เข้าเหรอ <laughs> สีชายทะเลจ้ะต้องปกอยู่ไปดูในรูปได้
บาร์มีอะไรบ้างเนี่ย มีแต่อะไร แดม
Sport Center
กลับมาค่ะกลับเราคงได้จอดรถตรงนี้นะมึงเนี่ย
ไม่แน่หรอกเขาก็ออกไปหากินข้าวกินอะไรกันเหมือนกัน
หิวน้ำแล้วป่ะ
แล้วนะ
มีร้านค้าป่ะวะ
นี่ไงแถวนี้
คอมันแห้ง
โอเคแล้วทุกคนนั่นแหละ แพรว่า
ไงหน้าร้านมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยหน้าโรงแรม
นี่ไงมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย นี่ไงอ๋อร้านอาหารตามสั่ง ที่จอดรถเนาะแพรเอารถมาแพรต้องเวลาแพรจะจองโรงแรมแพรต้องดู ที่จอดรถสะดวกไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าไปจอด ต้องนั่นแหละ ถ้าหลาย ๆ คนรู้จักเคยติดตามแพรนานๆก็จะรู้ว่า ถ้าแพรไปอยู่โรงแรมแพรจะส่วนมากแพรจะเลือกโรงแรมใหญ่ ๆ ไว้ก่อน เพราะว่าอะไร แพรใส่ใจเรื่องบริการ เพราะว่าโรงแรมเล็ก ๆ บางทีมันก็ไม่ค่อยบริการเราไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยซึ่ง นั่นแหละ ใครอยากมาก็ใครอยากมาลองพักดูก็ได้สระว่ายน้ำใหญ่มาก พรุ่งนี้ฉันจะว่ายน้ำนะ
ก็ได้กินข้าวแล้วเหรอ
ใช่ตอนบ่ายฉันจะว่ายน้ำนะ
เอาเราจะไปขึ้นเรือตอนไหน
เออว่ะ สรุปเราจะไปกันใช่ไหมเนี่ย
ไปเรือ10 โมงเหรอไม่ใช่11ไม่ใช่4 โมงเย็น
เหรอ มันอากาศนี้มันจะไปได้อยู่แล้วพ่อ
ลองถามเขาก่อน
ไปทางไหนนะระยองไปละจ้าเดี๋ยวไปมีนัดกับเพื่อน เราจะไปกิน เราจะไประยองกันนะ ไปที่ข้าวเย็นกับเพื่อน นุ่นด้วย เจอกันคลิปหน้าแล้วก็ bye bye enjoy trip แต่รู้สึกว่าทริปนี้ฝนจะตกตั้งแต่มาถึงเลยนะ <laughs> โอเค ไปละ bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ